สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องณัฐณราค่ะ วันนี้มาพบกับคุณผู้ฟังทุกท่าน พร้อมกับนิยายเรื่องมาตาลดา เรื่องราวของมาตาลดา หญิงสาวผู้เปรียบเสมือนดวงอาทิตย์อันสดใสให้กับโลกใบนี้ กับคุณหมอปุริม ชายหนุ่มผู้เหมือนแบกโลกทั้งใบเอาไว้บนบ่า เรื่องราวความรักของคนสองคนที่ต่างกันสุดขั้วจะดำเนินไปอย่างไร ไปติดตามและเอาใจช่วยพวกเขากันได้ในเรื่องค่ะ บทที่ สี่สิบสี่ ชายวัยกลางคนเดินลงจากรถเข้าไปในบ้าน สองมือสองไม้หอบหิ้วของกินของสดมามากมาย ใบหน้ายิ้มละไมเมื่อเข้ามา แล้วเห็นลูกสาวนั่งอยู่กลางบ้าน เขาเลิกคิ้วอย่างแปลกใจแล้วเอ่ยถาม มาตา เอ๊ะ นั่นไปโดนอะไรมา เกริกพลอุทานเมื่อเห็นว่าที่จริงมาตาลดา นั่งกางแขนกางขาอยู่กลางบ้าน เพื่อใส่ยาทำแผลเองต่างหาก เขารีบวางถุงข้าวของลงบนพื้น แล้วเดินเร็วๆไปนั่งข้างหน้าลูก จับมือจับไม้ของเธอมองอย่างตกใจ และเป็นห่วง วิ่งหนีหมามาอีกแล้วใช่ไหม ก็บอกแล้วไงลูกว่าอย่าไปยุ่งกับหมาจรจัด เปล่าสักหน่อย มาตารถล้ม รถล้มไปเอารถที่ไหนมาล้ม มอเตอร์ไซค์วิน เกริกพลเดาก่อนจะคราง โถ ลูกสาว ก็พ่อบอกแล้วว่าให้หัดขับรถยนต์ รถของวีนัสเขาก็จะให้เราเอาไว้ใช้ไม่ใช่หรือไง ไปไหนมาไหนด้วยรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างแบบนี้ มันอันตรายเห็นไหม เขาพูด พลางดึงชายผ้าถุงสีเข้มของลูกขึ้น กวาดตามองหาบาดแผลหรือรอยฟกช้ำ บนเรียวขาอีกฝ่าย แล้วก็ถอนหายใจ เมื่อเห็นว่านอกจากตรงหัวเข่าแล้ว ที่อื่นไม่มีแผลอะไรอีก เกริกพลเอามือจับหัวลูกให้ก้มลงมา เสยผมยาวๆของอีกฝ่ายสำรวจ แล้วบ่นพึมพำ หัวกระแทกไหมไม่รู้แค่นี้นาวีก็เอาแต่กรีดถามตั้งวันละ สามสี่ ครั้ง ว่าพ่อเคยทำเราร่วงหัวกระแทกพื้นตอนเด็กๆไหม เกิดเราเพี้ยนมากไปกว่านี้ มีหวังนาวีนัสเอามีดมาเชือดคอพ่อแน่ งูจงอางห่วงไข่แค่ไหน วีนัสก็ห่วงมาตาลดา ยิ่งกว่าสักสองสามร้อยเท่าแหละ นี่ถ้ารู้ว่าลูกสาวสุดที่รักได้รับอุบัติเหตุแล้วก็มีหวังแม่ทิ้งงานทิ้งการ และเหยียบอีรถเต่าเก่าๆของตัวเองมากรีดลั่นๆใส่หูเขาแน่ พอดีเกิดเรื่องนิดหน่อยค่ะพ่อเกส ถลอกปอกเปิดนิดเดียวเท่านั้นแหละ ไม่เจ็บมากมายหรอกค่ะ แต่ว่าพ่อเกรซนะสิ ไม่มีแผลมาเลย หรือว่า มาตาลดาทำท่าดีอกดีใจเลยโดนบิดาเอามือเขกกะโหลกเบาๆ เปล่า อ้าวอย่าบอกนะว่าป๊อต นิดนึง เกริกพลหัวเราะเบาๆยอมรับว่าพอเห็นอากงของมาตาแล้วพ่อก็ปอดจริงๆแต่ไม่ใช่ว่ากลัวเจ็บตัวนะเพราะว่าพ่อเห็นอากงกำลังคิดถึงพ่ออยู่พ่อดีใจมากไปหน่อยนะ จริงอะ จริง เกริกพลยิ้มภาพบิดาโยนขนมปังให้ปลากินเงียบๆทำให้หัวใจเขาเต็มตื้นขึ้นมาและกลัวว่าถ้าโผล่เข้าไปความรู้สึกดีๆที่มีอยู่จะหมดไป ยอมรับว่าป๊อตอย่างที่ลูกสาวกระเซ้าจริงๆเกริกพลขยิบตา พรุ่งนี้ก็ได้นี่ ค่ะพรุ่งนี้ก็ได้ระวังอย่างเดียวก็คือถ้าขาอากงหายดีแล้วจะวิ่งไล่ตามทันนะคะ เกริกพลหัวเราะแห้งๆตาม เนอะ ว่าแต่มาตาบอกว่าเกิดอุบัติเหตุ เป็นหนึ่งรู้หรือยังลูก ต้องบอกหรือคะ มาตาลดาย่นคิ้วไม่เห็นต้องบอกเลยเขาทำงานเหนื่อยอยู่แล้ว เกริกพลถอนหายใจแล้วยิ้ม ลูกสาวพ่อเป็นสาวแล้วจริงๆรู้จักคิดอะไรรอบคอบไม่งอแงอ้อนแฟน จริงสิ มาตาลดาทำท่าคิดขึ้นมาได้มองพ่อด้วยสายตาเป็นประกาย ขอบคุณค่ะนี่ถ้าพ่อเกรซไม่บอกนะมาตาต้องลืมแน่ๆเจ็บตัวอย่างนี้มันต้องอ้อนพ่อรู้ไหมไม่รู้เป็นหนึ่งเขาไปซื้อขนมกุ้ยช่ายที่ไหนมาอร่อยมากถามกี่ครั้งก็ไม่ยอมบอกพออยากกินบ่อยๆเขาก็บอกว่ามันมันเกินไปไม่ดีต่อสุขภาพคราวนี้แหละมาตาจะบอกเขาว่าอยากกินเขาต้องซื้อมาให้แน่ พูดจบลูกสาวก็ลุกขึ้นสูดปากหนึ่งครั้งเพราะแสบหัวเข่าแล้วเดินไปรื้อหาโทรศัพท์มือถือส่งข้อความรัวๆไม่โทรหาเหรอ ไม่ละค่ะเขาทำงานไม่รับสายเดี๋ยวเลิกงานเปิดมือถือดูก็เห็นข้อความ มาตาลดาบอกเสียงใสแล้วพึมพำเบาๆ เจ็บตัวแบบนี้ก็ดีนะ ดีแท้ลูกยายวีนัสใช้มารยาแลกกุ้ยช่ายเลี้ยงโตเป็นสาวได้มีคุณภาพจริงๆ เกริกพลถอนหายใจ ปุริมกลับออกจากโรงพยาบาลตอนสองทุ่มเขาไม่ได้เข้าบ้านแต่ขับรถเลยไปยังบ้านของมาตาลดาชายหนุ่มหอบหิ้วถุงของกินมากมายที่หนักจนข้อนิ้วซีดขาวเดินไปกดออดหน้าบ้านไม่นานจริงๆร่างสูงของเกริกพลก็เดินออกมาด้วยใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส พร้อมสวมที่ปิดหูขนฟูฟ่อง พอเห็นเขาก็รีบดึงลงคล้องคอไว้ สวัสดีครับคุณน้า ไหว้พระไหว้เจ้านะเป็นหนึ่ง มาตาเป็นยังไงบ้างครับ คำถามแรกที่ส่งมาทำให้เกริกพลยิ้มด้วยความเอ็นดูที่ชายหนุ่มช่างห่วงใยลูกเขาเสียจริงปุริมถึงกับเก้อไปเล็กน้อย คือเขาบอกว่าล้มแต่ไม่เป็นอะไรมากและไม่ได้ถ่ายรูปแผลส่งให้ผมดูไม่รู้ไปโดนสุนัขที่ไหนไล่กัดเอาอีกหรือเปล่า นี่สิถึงจะเป็นแฟนมาตาลดารู้ลึกรู้จริงเกริกพลยิ้มกว้างกว่าเดิมพลางโบกมือไหวๆไม่เป็นไรหรอกเข้ามาสิกินข้าวด้วยกันนะบ้านเรากินข้าวเย็นไม่เป็นเวลานะแต่วันนี้เป็นหนึ่งมาทันพอดีมาชิมฝีมือกับข้าวนาอีกครั้ง โชคดีของผมครับ ชายหนุ่มพูดเสียงอ่อนและเดินตามเกริกพลเข้าบ้านอีกฝ่ายหัวเราะร่วน มีสองจานมาตาลดาทำเอง นั่นก็คงเป็นโชคร้ายของผมเช่นกัน แหมเป็นหนึ่งนี้นะน่ารักจริง เกริกพลหัวเราะก่อนนึกขึ้นได้กลอกตาแล้วดึงที่ปิดหูมาสวมอีกรอบปุริมกำลังจะถามว่ามีอะไรทำไมเขาต้องสวมที่ปิดหูแต่เสียงของวีนัสดังลอดออกมาเมื่อบานประตูเปิดทำให้ปุริมรู้คำตอบโดยไม่ต้องถามทันที นี่แหละนะไม่รู้จักระวังต้องให้สั่งให้สอนกี่ครั้งห้ามาตาลดาว่าผู้หญิงเราต้องอย่าให้ร่างกายมีแผลดูสิดูสินี่ทั้งเข่าทั้งมือโอ๊ยฉันจะเป็นลมพอแผลแห้งแล้วสะเก็ดหลุดนะต้องทายากันแผลเป็นด้วยล่ะเข้าใจไหม เข้าใจแล้วค่ะ เสียงมาตาลดาของเขารับคำอ่อยๆ ปุริมมองภายในบ้านหญิงสาวแล้วยิ้มน้อยๆเข้าใจทันทีว่าทำไมเกริกพลสวมที่ปิดหูเพราะตอนนี้มีคนนั่งอยู่นับได้เจ็ดแปดคนเป็นบรรดาน้าๆในคณะนางโชว์ที่เขาเคยเห็นมาแล้วครั้งหนึ่งที่พัทยาทุกคนแต่งหน้าจัดเต็มเหมือนเตรียมขึ้นแสดงแต่สวมชุดลำลองทุกคนและยวนตากับสิริพรนั่งรวมกลุ่มอยู่ด้วยเช่นกันส่วนมาตาลดานะหรือนั่งเป็นไข่แดงอยู่ท่ามกลางทุกคนและพออีกฝ่ายเงยหน้ามาเห็นเขาดวงตายาวเรียวก็หยีลงเป็นรูปพระจันทร์คว่ำทันทีริมฝีปากยิ้มกว้างเห็นฟันขาวสะอาดของเธอ เป็นหนึ่ง เธอเรียกเขาด้วยน้ำเสียงสดใส ตามแบบเฉพาะตัวและแบมือพร้อมเรียกหา กุ้ยช่าย เสียงตีไม่แรงนักเกิดจากวีนัสที่นั่งใกล้เธอที่สุด ไม่ให้กินมันแสลงจะเป็นแผลเป็น เมื่อปุริมเห็นหน้าใสๆม้อยลงเขาหลุดหัวเราะออกมาทันทีชายหนุ่มพนมมือไหว้นานาของมาตาลดาทุกคนแล้วเดินไปนั่งตรงหน้ามาตาลดาดวงตาคมกริบกวาดมองหาร่องรอยบาดเจ็บและถอนหายใจเบาๆเมื่อเห็นว่าเป็นแผลเล็กน้อยเท่านั้น กินได้ครับไม่เป็นของแสลงไม่ส่งผลกับแผลของมาตาครับหมอรับรอง ชายหนุ่มพูดเสียงอ่อนพลางยิ้มให้มาตาลดา โอ๊ยหมั่นไส้ สิริพรพูดขึ้นมาคนแรกเมื่อเห็นความหวานแบบนุ่มๆของคุณหมอหนุ่มที่กลายเป็นเพื่อนเขยแบบไม่ทันรู้ตัว อะไรเธอกลับมาจากทำงานไกลปุ๊บเพื่อนสาวได้พูดปั๊บ หลังมื้อค่ำที่แสนครึกครื้นจบลงบรรดานางโชนานาของมาตาลดาก็ล้อมวงเล่นไพ่อีแก่กินน้ำกันอย่างสนุกสนานต่อปุริมทราบในภายหลังว่าบิดาของมาตาลดาจำต้องโทรบอกวีนัสเรื่องหญิงสาวบาดเจ็บ วีนัสผู้ประวารณาตนเป็นแม่โดยไม่ถามความเห็นของเกริกพลก็กรีดลั่นทำเอาบรรดานานาคนอื่นอย่างคิตตี้เจนนี่และโจลี่ตกอกตกใจกันใหญ่จึงตกลงใจจะเดินทางมาที่นี่เพื่อดูให้เห็นกับตาว่ามาตาลดาปลอดภัยดังนั้นทุกคนจึงมีสภาพใบหน้าจัดเต็มเตรียมขึ้นเวทีอย่างที่เห็นเสียงยวนตาหัวเราะดังมาจากในบ้านส่วนด้านนอกตรงชิงช้ารูปรังนก หนึ่งชายหนุ่มหนึ่งหญิงสาวกำลังนั่งคุยกันกระหนุงกระหนิง ไม่เจ็บมากใช่ไหม อืมไม่เจ็บไม่เป็นอะไรหรอกเป็นหนึ่งแผลพวกนี้ฉันคุ้นเคยกับมันจะตายตั้งแต่เล็กมาจนโตมีวันไหนบ้างไม่ล้ม เราทำยังไงถึงได้ประสบอุบัติเหตุล่ะ ปุริมถามมองเสี้ยวหน้าของหญิงสาวข้างตัว ภาพชายหนุ่มหน้าตาหล่อเหลาอีกคนที่วิ่งลงมาประคองเธอและถามด้วยน้ำเสียงห่วงใยย้อนกลับมาในความคิดของมาตาลดา หญิงสาวไม่ได้ตอบอะไรแต่กลับมองเขาด้วยดวงตายาวเรียวของเธอ เป็นหนึ่ง วันนั้นที่บ้านคุณญาติคุณที่ชื่อว่าไตรฉัตร ไตรฉัตรเขาทำไมเหรอ ปุริมเลิกคิ้วมองมาตาลดาก่อนรีตาลงแล้วเอามือหยิกแก้มหญิงสาวเขาออกแรงน้อยๆค้างไว้ อย่าบอกนะ ว่าพอเห็นเขาหล่อหน่อยก็จะนอกใจผม เสียงหมอหนุ่มเข้มขึ้นนิดพร้อมบิดแก้มอิ่มๆนั่นไปมาเพื่อตักเตือน เปล่าซะหน่อย ดีแล้วเขาทำเค้กไม่เป็นไม่ชอบเลี้ยงหมาด้วย ปุริมบอกเสียงห้วนก่อนสำทับอีกครั้ง ไม่ชอบหมาแมวหรืออะไรก็ช่างไม่ชอบเลี้ยงทั้งนั้นแหละ มาตาลดาพยักหน้าอย่างทุลักทุเล ปล่อยก่อนสิเจ็บนะ ปุริมล้ามือออกแล้วตีหน้าเฉย ถามถึงทำไมล่ะ น้ำเสียงคล้ายไม่อยากรู้แต่ชายหนุ่มรู้ดีว่าตนเองแทบกลั้นใจรอฟังคำตอบความหวงแหนมากมายผุดขึ้นในหัวใจ วันนี้ที่ฉันเจ็บตัวก็เพราะวินมอเตอร์ไซค์ที่นั่งซ้อนไปชนท้ายรถเขานะสิ ปุริมมองเธอแล้วถอนหายใจ บังเอิญมาก ใช่บังเอิญ มาตาลดาพูดแล้วเม้มปาก เป็นหนึ่งเขาน่ะ เขาเป็นญาติลูกพี่ลูกน้องของผมเองเราอายุไล่เลี่ยกันแต่ห่างเพียงไม่กี่เดือนคุณแม่ของไตรฉัตรเป็นน้องสาวแท้ๆของแม่ผมเอง อ๋ออย่างนี้นี่เองมาตาลดานิ้วหน้าหญิงสาวจำผู้ชายหน้าตาหล่อเหลาคนนั้นได้ดีเธอเอ่ยเบาๆว่า เขาดูเป็นคนแปลกๆนะ คิ้วของปุริมเลิกสูงมองมาตาลดาแล้วยิ้มเอ็นดูให้ผู้หญิงข้างตัวเขายังกล้าว่าคนอื่นแปลกอีกหรือไงตัวเองนั่งกลางร่มให้ลูกหมาตัวเปียกปอนตากฝนเป็นชั่วโมงแท้ๆทำไมถึงคิดว่าเขาแปลกล่ะ ไม่รู้สิแต่ฉันไม่ชอบรอยยิ้มเขาค่ะมันเหมือนเขายิ้มแบบนี้ มาตาลดาทำท่าให้ดูเอานิ้วชี้จิ้มมุมปากตัวเองยกสูงแต่ถลึงตาขึงขัง ปุริมหัวเราะขำเมื่อเห็นเธอทำท่าน่าเกลียดแบบนั้นเขาแย้งเสียงอ่อน ไม่จริงซะหน่อยไตรฉัตรไม่ได้หน้าตาน่าเกลียดแบบนี้ซะหน่อย หืมจะสี่ทุ่มแล้วผมต้องกลับละ พรุ่งนี้เขาต้องไปทำงานปุริมมองคนที่นั่งบนชิงช้าตัวเดียวกับตนเองแล้วเอานิ้วเกลี่ยเส้นผมที่ติดข้างแก้มให้ก่อนจับมือมาตาลดามากางออกมองแผลถลอกบนฝ่ามือหญิงสาว ไม่เจ็บแล้วล่ะค่ะนิดเดียวไกลหัวใจจะตาย อืม ปุริมทำเสียงรับรู้ในลำคอก่อนเงยหน้ามองเธอแล้วยิ้มกริ่มเขาได้ยินเสียงหัวเราะของขาไพ่ลอยมาตามลม ท่าทางในบ้านจะสนุกกันมากนะ ใช่ค่ะ มาตาลดาพยักหน้าเห็นด้วย ถ้าอย่างนั้นคงไม่มีใครว่างแอบดูเราสินะมาตาจะได้ไม่อายไม่โดนล้อด้วย มาตาลดาเงยหน้ามองเขาจะอ้าปากถามว่าทำไมต้องกลัวคนในบ้านแอบดูแล้วเธอจะอายทำไมแต่ไม่ทันได้ถามคำตอบก็มาประชิดริมฝีปากก่อนแล้วคำตอบนั้นอุ่นจัดและนุ่มนวลเกือบนาทีกระมังกว่าปุริมจะเลื่อนริมฝีปากไปยังหน้าผากเกลี้ยงเกลาของเธอและจูบตรงนั้นเบาๆมาตาผมรู้จักครอบครัวคุณแล้วคุณอยากจะไปรู้จักกับครอบครัวของผมบ้างไหม อยากสิฉันก็อยากเจอครอบครัวคุณนะ ปุริมยิ้มจับศีรษะที่ปกคลุมด้วยเส้นผมยาวๆของเธอให้พิงไหล่ตนเองชิงช้าที่ทั้งสองคนนั่งนั้นแกว่งไกวเล็กน้อย แต่ว่าพ่อผมไม่น่ารักเท่าพ่อคุณนะ แน่นอนอยู่แล้ว พ่อของฉันต้องน่ารักที่สุดในโลก ดุมากด้วย น้ำเสียงชายหนุ่มเรียบเรื่อย ไม่เท่านาวีนัสแน่ๆ มาตาลดายังตอบด้วยน้ำเสียงมั่นอกมั่นใจตามเดิม นาวีนัสเคยให้คุณเรียนพิเศษวันเสาร์ตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงสองทุ่มหรือเปล่า พ่อคุณดุกว่าแน่นอน มาตาลดากลับคำ นึกภาพตัวเองนั่งเรียนพิเศษทั้งวันทั้งคืน แล้วกลืนน้ำลายลงคออย่างหวาดหวาด ท่านอาจจะดุไม่น่ารัก และคงไม่ยิ้มต้อนรับคุณเหมือนที่คุณน้ายิ้มต้อนรับผม คุณจะยังอยากไปพบท่านไหม ตอนนี้พ่อคุณเลิกนิสัยบังคับคนเรียนพิเศษทั้งวันหรือยัง มาตาลดาถามกลับ เลิกตั้งแต่ผมเรียนจบแล้วล่ะ งั้นฉันก็ไม่มีอะไรต้องกลัว น้ำเสียงของเธอเอื่อยๆ ท่าทางคนพูดก็ดูเหนื่อยๆ หญิงสาวเงยหน้ายิ้มให้เขา เป็นหนึ่งไม่ต้องกังวล ผมไม่กังวล มีใครในโลกบ้างจะรับมือความน่ารักของคุณได้ ปุริมยิ้ม เขากดศีรษะเล็กให้พิงอกตนเอง แล้วจดจมูกลงศีรษะมาตาลดา สูดกลิ่นเรือนผมของหญิงสาวเบาๆ มาตา คุณหมอหนุ่มพูดเสียงทุ้ม คะ เพื่อสุขภาพและความสะอาด คนเราควรสระผมอย่างน้อย สองสาม วันต่อครั้งนะ มาตาลดากรอกตาอย่างรู้สึกละอาย ก่อนได้ยินเสียงอีกฝ่ายหัวเราะ จึงรู้ว่าโดนแหย่ ปุริมส่งเธอเข้าบ้านและบอกลาทุกคน ก่อนกลับเขาบอกว่าพรุ่งนี้จะมาหาเธอใหม่ เมื่อปุริมกลับมาถึงบ้าน เขาปลดกระดุมแขนเสื้อแล้วยืนคิดอะไรเงียบๆอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนหยิบโทรศัพท์มือถือออกมาโทรหาใครบางคน รอกระทั่งอีกฝ่ายรับสาย ก็เอ่ยเสียงเรียบออกไป ไตรฉัตร นี่ฉันเอง พรุ่งนี้ตอนเที่ยงนายว่างไหม ชายหนุ่มที่นั่งอยู่ในร้านกาแฟของโรงพยาบาล ดึงดูดสายตาของใครต่อใครอย่างง่ายดาย เพราะเขารูปหล่อ และยิ้มตอบให้คนที่มองตนเองอย่างเป็นมิตร ท่าทางสบายสบายผ่อนคลาย และดูเป็นคนเข้าถึงง่าย ทำให้บรรดาญาติผู้ป่วยที่มานั่งดื่มกาแฟ กินแซนด์วิชรองท้อง ต่างมองอย่างสงสัย เขาดูไม่เหมือนคุณหมอในโรงพยาบาล และไม่เหมือนคนป่วยสักนิด อาจเป็นหนุ่มหล่อที่มาเยี่ยมไข้ใครสักคน ซึ่งใครสักคนนั้นต้องเป็นหญิงสาวอย่างไม่ต้องสงสัย อาจเป็นคนรักของเขาด้วยซ้ำ เพราะในมือข้างหนึ่งของชายหนุ่ม มีดอกไฮเดรนเยียสีชมพูผูกริบบิ้นสีขาวแสนสวย ไตรฉัตรหมุนช่อดอกไม้ในมือเล่นได้รู้ว่าตกเป็นเป้าสายตาสาวๆแต่ก็ไม่เกิดความประหม่าแต่อย่างใดเมื่อได้ยินเสียงฝีเท้าหนักๆเดินมาทางตนเองและเสียงลากเก้าอี้ออกเขาก็เงยหน้ามองญาติผู้พี่ของเขานั่นเองไตรฉัตรยิ้มให้อีกฝ่ายแล้วเอนตัวพิงพนักด้านหลังอย่างเกียจคร้าน รอนานนะหมออะไรไม่รักษาเวลาเลย หมอที่เพิ่งตรวจคนไข้เสร็จไงล่ะ ปุริมตอบด้วยน้ำเสียงราบเรียบไตรฉัตรมองใบหน้าคนที่นั่งตรงกันข้ามปุริมเอามือลูบต้นคอทำเหมือนเมื่อยเต็มทนด้วยการบิดลำคอไปมาหางตาไตรฉัตรแลเห็นสีหน้าชื่นชมของพยาบาลที่เพิ่งถือแก้วกาแฟเดินจากไปเมื่อครู่ก็แม่คนนี้ไม่ใช่หรือที่กระซิบกระซาบกับเพื่อนและมองมาทางเขาตอนนี้เพียงปุริมเดินเข้ามาสายตาเจ้าหล่อนก็โยกย้ายมาชื่นชมอีกฝ่ายอย่างรวดเร็ว มุมปากไตรฉัตรยกขึ้นสูงก็เป็นแบบนี้จนชาชินแล้วเขายังจะติดใจสงสัยอะไรอีกเสน่ห์ของเขาเกิดจากการสร้างขึ้นมารอยยิ้มก็เคยลองทำต่อหน้ากระจกและผู้หญิงคนอื่นบ่อยๆจนกระทั่งมั่นใจว่ายิ้มแบบไหนเคลื่อนไหวร่างกายอย่างไรและใช้คำพูดเช่นไรจึงจะสั่นคลอนหัวใจคนได้แต่ปุริมไม่ต้องทำอะไรเลยแค่ตีหน้าเฉยยิ้มมุมปากนิดๆแบบเดิมเพียงแค่นี้ก็เรียกสายตาชื่นชมจากเขาคืนกลับไปที่ตัวเองอย่างง่ายดาย วันนี้นายเรียกฉันมาได้คงรู้เรื่องที่รถฉันชนแฟนนายแล้วสิ ไตรฉัตรถอนหายใจ จะว่าไปฉันก็ผิดเองที่ขับรถไม่ระวังแต่คนขี่มอเตอร์ไซค์ก็ผิดนะนายจะโทษฉันคนเดียวไม่ได้ อย่าบอกนะว่านายโทรเรียกฉันมาถึงโรงพยาบาลนี่เพราะว่าเรื่องนี้เรื่องเดียว เฮ้ยฉันขอโทษแต่ทางฝ่ายนั้นขี่มาชนท้ายฉันเองนะเว้ย เขาแก้ตัวอย่างยาวเหยียดคล้ายร้อนตัว เปล่าแต่เราไม่ได้เจอกันนานแล้ว ปุริมบอกพลางถอนหายใจ ยกขาไขว่ห้างแล้ววางมือบนเข่า คิดถึงฉันเหรอ ก็มีบ้างไตรฉัตรหัวเราะลั่นเขาเอนตัวใกล้ปุริม หรือนายจะหึงหวงฉัน ดวงตาสีเข้มของปุริมไหววูบแม้เพียงไม่กี่วินาทีแต่ไตรฉัตรก็เห็นเขาเหยียดยิ้มด้วยความสะใจ มันหึงมันหึงจริงๆมันเรียกเขามาที่นี่เพราะว่าหึงคงบอกทางอ้อมว่าไม่ให้ยุ่งเกี่ยวกับผู้หญิงของมัน ไม่ ปุริมนิ่งไปครู่ก่อนยิ้มออกมา รอยยิ้มนั้นทำให้ใบหน้าที่มักวางเฉยสุภาพเป็นนิจศีลและดูกระจ่างตาและอ่อนโยนสีหน้าผิดไปจากเดิมราวคนละคน ไม่ ฉันไม่ได้หึงนาย เพราะมั่นใจว่าฉันจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับสาวเซอร์คนนั้นของนายใช่ไหม ไตรฉัตรยักไหล่ก่อนชะงักเมื่อปุริมส่ายหน้าแล้วพูดเสียงอ่อน เปล่าเพราะฉันมั่นใจในตัวมาตาลดา เงินก็ดี ไตรฉัตรถอนหายใจแล้วยื่นช่อดอกไฮเดรนเยียให้ เพราะนายมั่นใจในตัวแฟนแล้วก็ไม่หึงฉันถ้าอย่างนั้นฉันให้ดอกไม้เพื่อแสดงความขอโทษและเสียใจที่ทำให้เธอเจ็บตัวได้สินะ เหมือนที่นายให้ของกำนันคุณแพงเรื่องชนท้ายรถเธอหรือ ดวงตายาวเรียวของไตรฉัตรรีลงก่อนหัวเราะออกมา นายรู้เรื่องนี้ด้วยสินะแต่ทำเป็นไม่รู้ไม่เห็น ไม่สิไม่สินายไม่ได้สนใจจริงๆต่างหาก เฮ้ยเรื่องคุณแพงน่ะฉันไม่ได้ตั้งใจจะทำเหมือนแทงข้างหลังนายนะเป็นหนึ่งแต่ว่าแม่ฉันโกรธเป็นฟืนเป็นไฟที่ฉันไปขับรถชนท้ายคุณแพงเขาได้นายก็รู้ว่าแม่ฉันบ่นได้สามวันไม่ซ้ำเลยให้ฉันเอาของขวัญไปขอโทษเธอก็แค่นั้น ปุริมยิ้มน้อยๆทำเสียงในคอว่าอืมแต่ท่าทีไม่ซักไซ้ไม่ถามอะไรต่อและไม่เอ่ยตำหนิของปุริมกลับทำให้คนอธิบายร้อนตัวขึ้นมาไตรฉัตรลุกยืนแล้วยื่นช่อดอกไม้ให้ ฉันฝากนายเอาไปให้ก็แล้วกันเดี๋ยวนายจะคิดมาก ฉันบอกแล้วว่าฉันไม่คิดมาก ปุริมตอบและลุกตามยื่นมือรับช่อดอกไม้ไว้ก่อนยิ้มให้ลูกพี่ลูกน้องของตน ขอบใจนะไตรฉัตรมาตาต้องชอบแน่ อืม ว่าแต่นายคิดจะคบกับผู้หญิงคนนี้จริงจังใช่ไหม ใช่ คำตอบหนักแน่นสั้นๆทำให้ไตรฉัตรยิ้มในหน้า แล้วนายคิดว่ามาตาลดาคนนี้จะผ่านด่านคุณลุงได้หรือไง นั่นไม่ใช่เรื่องที่มาตาลดาต้องกังวล ถ้าฉันรักฉันจะจัดการทุกอย่างทุกปัญหาให้ผู้หญิงที่ฉันรักเอง รักไอ้หมอนี่ใช้คำว่ารักไตรฉัตรหัวเราะขืนๆในอกแต่ภายนอกกลับแค่ยักไหล่เอามือตบบ่าอีกฝ่ายเบาๆสู้ๆแล้วกันฉันจะรอดูวันที่ความรักของนายสมหวัง ถ้ามีวันนั้นนะ ไตรฉัตรขยิบตาให้ปุริมแล้วโบกมือลา ฉันกลับละฉันต้องทำงานเกิดโดนไล่ออกทั้งที่เพิ่งเสนอหน้าไปทำงานได้แค่เดือนเดียวเสียประวัติแย่แล้วเจอกันอ๋อเกือบลืมแม่ฉันให้ชวนนายไปกินข้าวที่บ้านวันไหนก็ได้โทรไปหาแม่ฉันหน่อยรายนั้นบ่นว่าป้านิดไม่อยู่กลัวนายจะไม่ได้กินของบำรุง ขอบคุณนาลีแทนฉันด้วยละกัน ปุริมก้มศีรษะเล็กน้อย เขามองร่างสูงของไตรฉัตรเดินออกจากร้านกาแฟไป ด้วยสายตาที่อ่านไม่ออกว่าคิดอย่างไร ชายหนุ่มมองช่อดอกไม้ในมือครู่หนึ่ง แล้วเดินไปขึ้นลิฟต์ กระทั่งอยู่ในลิฟต์ก็ยังก้มมองช่อดอกไม้อีกครั้ง ปุริมอาจเบื่อหน่ายจนยอมหลับตาข้างหนึ่ง แต่ไม่ได้หมายความว่าตาอีกข้างที่ลืมตาไว้ จะละเลยสิ่งที่เกิดขึ้นรอบกาย ทำไมเขาจะไม่รู้ว่าไตรฉัตรรู้สึกยังไง ชายหนุ่มถอนหายใจ คนอย่างเขาจะไม่รู้เลยหรือไงว่าตนเองตกเป็นเป้าให้ใครเกลียดชัง ปุริมมองไตรฉัตรออกตั้งแต่เด็กแล้ว แต่ต้องเก็บเงียบไว้ เพราะไม่อยากเสียคนที่เป็นทั้งเพื่อนและญาติไป อย่างน้อยแซงไม่รู้ แค่ทำเป็นโง่งม เขาก็ยังมีหมอนั่นเป็นเพื่อน แกล้งมองไม่เห็นว่าอีกฝ่ายมักยิ้มเยาะ และมองตนเองด้วยสายตาอริอย่างไร แค่ทำเป็นไม่รู้ว่าไตรฉัตรเป็นคนเอาสมุดพกเขาไปฉีก แค่ทำเป็นมองไม่เห็นว่าไตรฉัตรบอกเพื่อนๆในโรงเรียนว่าเขาเป็นคนนิสัยร้ายกาจ ขี้ฟ้องครูเรื่องความผิดเด็กคนอื่น เขาก็จะมีคนนั่งกินข้าวกลางวันเป็นเพื่อนในโรงอาหาร แค่ทำเป็นไม่รู้ว่าหมอนั่นพังของเล่นที่เขารักที่สุด หมอนั่นก็จะมาเล่นด้วยที่บ้านในวันรุ่งขึ้น แค่ทำเป็นไม่รู้ แต่ว่าตอนนี้เขาจะไม่ทำแบบนั้นอีกแล้ว เมื่อสิ่งที่ไตรฉัตรคิดเอื้อมมือมาแตะคือมาตาลดา เขาจะไม่ยืนยิ้มและเสแสร้งทำเป็นไม่รู้อีก เขาจะไม่ยอมยกให้แน่ สำหรับผู้หญิงคนนี้ ที่ชาตินี้ทั้งชาติ เขาก็ไม่มีวันรักใครได้เหมือนที่รักเธอสามารถดาวน์โหลดนิยายเรื่องมาตาลดาในรูปแบบรูปเล่มได้ในเว็บไซต์ เมปมาร์เก็ต นะคะ ก่อนจากกันไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube ณัฐณรา และ Facebook Fanpage ณัฐณรากันไว้ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆด้วยนะคะ